ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเราจริงๆผมทำอะไร ได้ไม่ทันแฟนๆเลยนะครับแฟนๆคืออยู่ๆก็คือตื่นมาก็มีเรือแล้วนะครับและยิ่งใส่ชื่อเราไปอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็เป็นเกียรติครับที่ว่าผมก็ดีใจที่ได้ผมได้รับ บทบาทจากอิทธิพลที่แฟนๆทำให้นะแต่ว่าอะไรที่พอที่จะช่วยได้เราก็พอได้จะช่วยครับ เพราะว่าจริงๆเราจริงๆผมทำอะไร ได้ไม่ทันแฟนๆเลยนะครับแฟนๆคืออยู่ๆก็คือตื่นมาก็มีเรือแล้วนะครับมีอะไรที่ได้ช่วยเหลือแฟนๆแล้วก็ได้เหลือช่วยเหลือสังคม อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆมากนะครับและยิ่งใส่ชื่อเราไปอะไรเงี้ยก็จริงๆก็เป็นเกียรติครับที่ ผมก็จริงๆต้องภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ แฟนๆนะฮะก็ ทำเพื่อสังคมกันแล้วก็ยังมีการมอบ ชื่อให้ผมด้วยอะไรเงี้ยครับก็ เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจครับ
คือทุกวิกฤตต้องมีชื่อนุช
ที่นุชอยู่
เข้าไปช่วยเปิดรับบริจาคแล้วลงไปไวมากไว
ช่วยเหลือตลอด
ใช่ครับ
กว่า
ไปกับเรา
ที่ใดเลย
เออได้กว่าได้
ไม่ครับจริงๆแล้วผลิตก็คิดว่า ความอยากมอบความดีทุกอย่างให้กับแฟนๆที่เขามีความเอื้อจิตอาสาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ มันเร็วเหลือเกินนะครับผมก็ดีใจที่ได้ผมได้รับ บทบาทจากอิทธิพลที่แฟนๆทำให้นะครับมาเข้ามาอยู่ข้างในเราแล้วเราก็ได้ทำตอบคืน มันก็ต้องรู้สึกว่า มันคงจะยากนิดนึงกับการใช้ชีวิตใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เพราะว่า มันไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันมีสิ่งที่เราใช้ชีวิตเป็นประจำไม่ได้ นะครับก็อยากจะส่งกำลังใจให้ไม่รู้จะทำยังไงให้มันดีขึ้นได้เราไม่ใช่จะทำให้น้ำหายได้แต่ว่าอะไรที่พอที่จะช่วยได้เราก็พอได้จะช่วยครับไม่ครับ
มันเกิด
เป็นวันเกิดนะครับที่ ครบรอบ อายุเริ่มจะเลข 4แล้วนะครับ ผมก็เลยลองใช้ชีวิตแบบเลข 4วันนั้นพอวันเกิดปุ๊บ ใช้ชีวิตทั้งวันเลยครับเลข 4เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่า อ่า
นะครับ
ไม่กลัวไหมหลายคนก็บอกพอผ่านพอถึงเลขสี่ปุ๊บมันจะไปเร็วมากทีเนี้ยตัวเลขจะเดินเร็วมาก เครียดแล้วตอนนี้เครียดแล้ว
กลัวครับ เครียดเลยครับว่า หมอที่ไหนดี anti aging อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออก็ต้องมานะ
แต่ เป็นหลักสี่ที่ยังแซ่บอยู่
เออ
ผมขอบคุณมากๆนะครับผมไม่คิดว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้เหมือนกันนะครับว่า
เราจะไม่ยอมให้มันไปตามวัยเนาะพี่เป๊กเนาะเราจะล็อกเอาไว้